สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับช่อง Reflect Channel วันนี้นะครับ Reflect Channel ก็จะมาทำการสอนตัดต่อวิดีโอสั้นๆนะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานให้กับเพื่อนๆได้ลองทำการตัดต่อวิดีโอ ระหว่างอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อคุณหมอนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าการตัดต่อวิดีโอเนี่ยมันจะยากแค่ไหนนะครับ แต่เราจะทำให้มันง่ายที่สุดที่เพื่อนเข้าใจมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวลองกันเลย อันดับแรกนะครับให้เราเปิดโปรแกรม Adobe Premiere Pro ขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อเราเปิดเข้าโปรแกรมแล้วเนี่ย ทางโปรแกรมนะครับก็จะขึ้นหน้าต่าง Start ขึ้นมาให้เรานะครับ ให้เรากด New Project นะครับ ก็คือเราจะเริ่มงานใหม่นั่นเอง จากนั้นนะครับให้เราทำการตั้งชื่อนะครับ ผมจะเป็น Slide Show แล้วกันนะครับ Slide Show อันนี้ก็คือที่อยู่นะครับ Location ก็คือเราจะจัดเอาไว้ในไหนนะครับ ให้เพื่อนปรับตามผมเลยนะครับ Render อย่างไรนะครับ ให้เลือกที่สองนะครับ Video Time Code นะครับ Display Audio เอาแบบว่าธรรมดานะครับ Simple ก็พอ เสร็จแล้วก็ทำการโอเค อ่า รูปร่างหน้าตาในการตัดต่อก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ อย่างแรกนะครับเราก็ต้องไปที่ตรง Slide Show ตรงนี้นะครับ ที่เราเป็นโฟลเดอร์ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ เขาเรียกว่าเอา footage อะไรต่างๆ หรือ Image อ่าวิดีโอหรือรูปภาพต่างๆนะครับ ก็สามารถเอาลงมาไว้ตรงนี้ได้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาตัดอ่าเป็นวิดีโอสั้นๆแล้วกัน ให้เพื่อนๆได้ได้ลองรับรับฟังและรับชมกันนะครับ แล้วก็สามารถไปหาโฟลเดอร์นะครับ ที่เราต้องการได้เลยในรูปแบบนี้นะครับ เราจะทำเป็น slide show ก็ได้ หรือเราจะทำเป็นวิดีโอในการตัดต่อวิดีโอก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราได้ตัว footage หรือตัววิดีโอที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ทำการลากมันนะครับ เข้าไปในตัวไทม์ไลน์ตรงนี้ นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าจะมีไฟล์ตรงนี้ทั้งหมดสองอย่างก็คือตรงที่เป็นรูป นะครับ ตรงที่เป็นรูปกับเสียงนั่นเอง นะครับ แต่ในกรณีเพื่อนบางคนนะครับ เพื่อนผมเคยปรึกษามาปัญหาที่ว่าเวลาเอาลงมาแล้ว มีแต่รูปหรือมีแต่ภาพเคลื่อนไหวไม่มีเสียงให้ทำการเลยครับ ให้ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ลากวิดีโอลงไปใหม่ นี่คือการแก้ปัญหานะครับ มันก็จะขึ้นทั้งสอง อย่างเหมือนเดิม ทีนี้เนี่ยเราจะทำการตัดวิดีโอแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นภาพ นี่นะครับ ตรงส่วนขยายนะครับ หน้าจอก็สามารถขยายตัววิดีโอนี้ได้นะครับ ไปที่ Video Control นะครับ แล้วก็สามารถเลือกสเกลได้นะครับ จะเอาใหญ่เล็กประมาณไหนนะครับ อ่ะทีนี้เราจะทำการตัดแล้วนะครับ เราจะทำการตัดทีนี้เนี่ย ให้เพื่อนๆไปที่ ตัวนี้ นะครับ นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ผมจะสอนวิธีลัดนะครับ วิธีลัดก็คือให้เรากดตัว C นะครับ มันจะขึ้นตัว ตัวใบมีดอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือเราก็ตัด กดคลิกซ้ายเลยครับ ปาบเข้าให้ แล้วเราจะกลับคืนให้กดตัว V มันก็จะเป็น เครื่องมือตัวนี้นะครับ กดตัว V ก็จะกลับไปเหมือนเดิม เราก็กดคลิกที่ส่วนที่เราไม่ใช้นะครับ แล้วเราก็กดเลยครับ delete นั่นเอง สามารถดึงวิดีโอนะครับ มาต่อกันได้นะครับ มาต่อกันไว้เลยนะครับ แล้วกดเล่น นี่เป็นฉากด้านหน้านะครับ เราก็อันนี้ไม่ตัดดีกว่านะครับกำลังดีนะครับ เราก็เอาตัวที่สาม ภาพแต่งตัว นะครับ เอามา ต่อกันนะครับ ให้ไปเป็นสตอรี่เล็กๆว่าเป็นการตื่นนอน ล้างหน้าอาบน้ำแปรงฟันกิจวัตรประจำตัวเสร็จแล้วก็แต่งตัวไปโรงเรียนนั่นเอง นี่ก็เป็นในลักษณะของ วิดีโอเล็กๆที่จะสอนทำกันในวันนี้ เป็นซีนเล็กๆน้อยๆนะครับ ทีนี้ล่ะ เราไม่ต้องการเสียง ใช่ไหมครับ เราไม่ต้องการเสียงด้านล่าง นะครับ เพราะว่ามีเสียงรบกวนเพื่อนๆสังเกตนะครับ มันก็จะมีเสียงตึ้งตั้งตึ้งตั้งตึ้งตั้ง เพราะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่ต้องการมัน เราก็ต้องทำการตัดมันทิ้งแล้วใส่ เสียงเพลงลงไป อ่าพอใส่เสียงเพลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูซิว่ามันจะ smooth ขึ้นไหม เทคนิคการใส่เสียงเพลงนะครับ ให้เราคลิกที่วิดีโอนะครับ คลิก คลิกขวานะครับ คลิกขวา แล้วไปที่ Unlink นะครับ เพื่อที่จะแยกตัววิดีโอกับทางเสียงเนี่ยแยกออกจากกันนั่นเองนะครับ จากนั้นเราไม่ต้องการแล้วเราก็ลบไป นะครับทำ ในวิดีโอที่เราไม่ต้องการนะครับ หากมีฉากพูดอะไร เราอยากเก็บเอาไว้ก็เก็บเอาไว้ได้นะครับ เราก็ลบไป ลบไป ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องไปหา เพลงหรือดนตรีที่คิดว่ามันน่าจะเหมาะสม กับ วิดีโอตรงนี้ตอนเช้าๆตื่นนอนมานะครับเดี๋ยวลองไปหาเพลงกัน ตาม YouTube หาได้เลยนะครับ แต่แนะนำว่าอย่าเป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์ เพราะนั้นเนี่ยเราอาจจะถูกฟ้องได้ นะครับ เมื่อเราทำการโหลดมาแล้วนะครับ เราก็แค่ดึงนะครับจากโฟลเดอร์เราเซฟเอาไว้เข้าไปที่หน้าต่าง slideshow ของเราเลย ทีนี้เราก็ดึงรูปหรือเพลงนะครับ ที่เราต้องการลงเข้าไปเลย ในลักษณะนี้นะครับ อย่าให้มันซ้อนกันนะครับ มันจะทับกันเกิดการทับกันเกิดขึ้นนี่เพื่อนๆทำใหม่แน่ๆเลย ให้ดึงไปด้านบนก็ได้นะครับ จากนั้นก็เราไม่ต้องการภาพมันนะครับ เราก็ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็ unlink นะครับ จากนั้นเราก็ทำการลบ รูปภาพไปนะครับอ่า แล้วก็ดึงขึ้นไปข้างบนก็ได้นะครับ รอดูซิว่า มันจะเข้ากับวิดีโอเราไหมนะครับ อ่า ก็พอได้เนาะถือว่าพอได้นะครับถือว่าพอได้ ถือว่าพอได้เลยนะครับ ผมก็จะตัดทิ้งไปนะครับที่เหลือ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าพอมีเสียงขึ้นมาแล้วเนี่ยมันทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมีความ smooth มากขึ้น แรกๆนะครับ เรา ก็ยังไม่คาดคิดหรอกครับว่าวิดีโอหรือเพลงนี้เนี่ยมันจะเข้ากับวิดีโอของเราหรือเปล่า เพราะนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆลองผิดลองถูกนะครับ แล้วก็ลองทำไปเรื่อยๆนะครับ การทำซ้ำๆบ่อยๆ มันจะเกิดการเรียนรู้ขึ้นมาใหม่ๆนะครับทำให้เราเริ่มชำนาญมากขึ้น แล้วก็เริ่ม ใส่เสียงเพลง มีความ create ในการทำตัดต่อวิดีโอมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้ดู ส่วนเพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันสามารถปรับลดขนาดเสียงได้ไหม ตอบเลยนะครับว่าได้นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆนะครับ ไปย่อขนาดตรงนี้นะครับ ให้มันกว้างขึ้น ให้มันดูกว้างขึ้น เห็นเส้นตรงนี้ไหมครับ เห็นเส้นนี้ไหมครับ เส้นตรงกลางนะครับ นั่นคือความดังของเสียงนะครับ ไม่ว่าจะขึ้นมันก็จะดัง เมื่อเอาลงมันก็จะเริ่มเบาลงเบาลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือบางคนเนี่ยอยากใส่เสียงคลอเบาๆ เราก็ดึงลงมาเบาๆนะครับ ดึงลงมาเบาๆ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ แล้วก็อาจจะมีเสียงพูดช่วงนี้ก็ได้นะครับ อ่าก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ อ่า ตอนจบนะครับ เพื่อนๆบางคนอยากจะมีเอฟเฟกต์แบบภาพก็จะ fade ลง ค่อยๆดำหายไปจางๆไปใช่ไหมครับ ให้เรากดไปที่เอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ เอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้ไปที่ Video Transition นะครับ ให้เลือกที่อันที่สองตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกเลยครับตามใจเรานะครับ จะมีแบบ สาม ดี ก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมชอบอันนี้มากกว่านะ อย่างเช่นอันเนี้ยผมจะใช้ประจำเลย อันที่สองเนี้ยผมจะใช้ประจำเพราะว่าเวลาวิดีโอมันรันไปแล้วจะจบเนี่ยมันจะ fade ลงนะครับ อ่าลองดูนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นลักษณะของวิดีโอมัน fade ลงนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอในการสอนการใช้โปรแกรม Premiere Pro นะครับ ในการทำวิดีโอเบื้องต้นนะครับ วิดีโอที่ผมมาแนะนำก็เป็นการทำวิดีโอแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Refresh Channel เพื่อที่จะได้สร้างสรรค์ผลงาน ก็ขอให้เพื่อนๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ Refresh Channel ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ